Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を
You decide.
มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับที่อยู่ใน SOLAYE ONlY คนเดิมนะอยู่เกม Seven Knights Online นะครับ ซึ่งวันนี้คลิปนี้ผมจะทำการลง dungeon ระดับโหด ประจำวันเสาร์นะครับ เพื่อชิงเงินรางวัล 400,000 บาท ทุยไม่ใช่นะครับ <laughs> มาซึ่งผมจะใช้ ID ไซซ่าลงนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อเช้าผมลองเอา ID หลักผมลงแล้ว ปรากฏว่ามันดันจบ แล้วผมกดออกไม่ทัน <laughs> ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับป่ะ มาดูกันที่ ID ไซซ่าครับ มาดูที่กันที่ dungeon ห้องทองคำ ระดับโหดนะ ป่ะ ไปดูดีกว่า อันดับแรกครับ ไปดูที่ตัวศัตรูก่อนเลย มาก็จะมี อาลีครับ ต้นไม้ร้อยปีพันปีล้านปีแสนปีอะไรก็ว่าไปครับ นี่ครับ ทะลุ buff 1เป้าหมายครับ 500% แรงมากๆครับ โดนทีเดียวคือตายเป็นหมื่นๆนะบอกแค่นี้ หมื่นๆก็มาครับ อันนี้ก็ skill หมู่ก็ช่างหัวมาครับ นี่ครับ ส่วน skill นี้คือ กันโร่แบบน้องรินสี่จักรพรรดินะครับ แต่ไม่รู้ว่ากันกี่ครั้งนะประเด็น แต่รู้ว่าเยอะมากๆอะ skill นี้ก็เหมือนครับ ปุกกี้ครับ คือทะลุ buff 1เป้าหมาย 650% นะครับ แล้วก็ skill 3คือเป็นโล่แบบน้องรินเหมือนกันจ้าส่วน ตัวสุดท้ายจ้า น้องแฮปปี้ skill นี้ครับ 800% ครับโหโคตรแรงอะประเด็น แรงกว่าเซอินอีกอะเซอิน 750อะ มีคนทะลุ buff ด้วย ถ้าเกิดเซอินตีแรงขนาดนี้นะ ร้องอะ แต่มันจะ cooldown นานมากๆนะครับ cooldown 300 วิโอ้โห cooldown โคตรนานเลย แล้วก็โล่แบบลิน ของรางวัลครับ แน่นอนครับเงินทอง 400,000 ครับป่ะ เราจะไปรวยกันไป นี่มา ID นี้ผมไม่เคยได้จัดตัวเลยนะประเด็น สำหรับตัวที่ผมแนะนำให้เอาไปครับ เอาตัวคืนชีพไปครับ เช่นนะ คีเผาหลังนะครับคีเผาหลังคีเผาหลังก็มา คีพลังแทโอครับ เอาตัวไอ้พวกตายเกิดตายเกิดไปเยอะครับมาครับคริส พี่คริสห่อวังครับ เอ๊ะ ID สายนี่มี ไปลงไหมเอ่ย ไม่มีนะไม่มีก็ช่างมันแล้วกัน ไม่มีก็คือไม่มีแค่นั้นแหละ น้องรินก็ไม่มีนะ ถ้าเกิดมีใครมีรินก็ควรจะใช้รินนะครับ ไอ้ลูดี้เนี่ยไม่ต้องเอาไปครับ เพราะว่าตัวทรายมัน เวลน้อยครับ เอาไปตายครับ เจอจิ้มทีเดียวก็ตายแล้วประเด็น ลิงนี่ก็น่าเอาไปนะ แต่มันบางไปหน่อยอะ เพราะไอดีหลักผมเอาไปลิงแม่งยังตายประเด็น เฟิงเหยียดเอาไปไม่ได้ครับ เอาใครไปดีเอ่ย ตึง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  แต่ทีมแค่นี้ก็น่าจะผ่านนะนะ ไม่น่าจะมีอะไรนะ หรือเปล่านะ
Have faith in my shield.
เอาไอ้นี่ไปดึง damage ได้ไหม ไม่น่าได้นะครับ เพราะมันตีแรงมากๆเลย ใช่ไหม ใช่หรือไม่ งั้นเอาริโป้ไปแล้วกันเนาะ เพราะริโป้มี6ฮิต ไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปแล้วประเด็น ตัวกินฮิตก็ไม่มี ไหวเปล่าวะเนี่ยทีมเนี้ย ไปลองดูกันดีกว่า ไหวไม่ไหวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สำหรับ skill ที่เอาไปครับ กดตั้งค่าป้องกันให้หมดนะครับ เพื่อให้มันถึกมากขึ้นครับ เราถึกมากขึ้นเนาะ ไม่ใช่มันถึกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยว อันนี้เอาขึ้นครับ นี่ลด damage ครับ โอเค ประมาณนี้มั้ง ไปดูดีกว่าครับ ก็ทีมประมาณนี้ครับ ไปดูกันว่ามันจะไหวไหมนะครับ เปิดด้วย skill ของครีพารังก่อนครับ เพราะว่ามันจะได้กินฮิตเยอะๆครับ นี่ครับมา3ตัวครับ 3ตัวครับมาหัวแดงมาเลยครับ วูสโตม skill นี้กินฮิตเยอะมากครับ แต่ฮิตไม่ลดเลย จ้า skill นี้ครับของไทโอ skill นี้ก็กินฮิตเยอะเหมือนกันครับ ฮิตแบบแอนิเมชันนะ หมดไหมหมดไหมโอเค หมดไป1ตัวครับ ยังถือว่าอยู่เป็น ริโป้เกี่ยวนะเพื่อน หมาเฮียริโป้32ครับ โอเคครับฮิตหมดครับ ครับที่เหลือก็ปล่อยให้มันตีธรรมดาเนาะ ตอบโต้มา โอ้โห ล่วง1ครับ เกือบตามไปอีก1โอ้โหเสียงนี่แบบฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว มาครับ skill ของครีพารังแล้วกัน เพราะว่ามันมีจำนวนฮิตที่สูงอยู่ แตกไปแตกไปแล้วก็ต่อมาด้วย skill ของริโป้ ริโป้ริโป้ริโป้ ลันสมาดา ไอเสียงภาคเกาหลีนี่มันดีอย่างวะโอ้โห 17,000ครับไปหวั่นครับ อ๋อวูสตอม มากินฮิตครับ กินฮิตยาวๆครับอันนี้ โอ้โหตายละตายละเฮ้ย skill นี้ดีกว่าครับเทโอครับมา โอ้เฮ้ยไอรีนนี่ เอามาทำไมครับพี่น้อง <laughs> เอามาตายประเด็นไอรีนผม มาครับโอเคฮิตหมดไปแล้ว2ตัวเหลือแต่ ปุกกี้หรือว่าอารีวะไอ ตัวกลางนี่มันปุกกี้หรือว่าอารีลืมครับ โยโยโยเด้ง3 turn โอเคครับ buff มัน กระพริบแล้ว เก็บเลยเก็บเลยลูกเก็บมัน โอเคเอ้ยยังเหลืออีกทีหนึ่งก็ซ้ำไป โอเคถือว่าอยู่ได้ครับมา ดันวันนี้ผมถือว่าง่ายนะครับไม่ยากเลยเนาะ ถ้าเกิดใครมีซอมบี้เยอะๆครับ เนี่ย ตามนี้นะครับ เวล30ก็ได้ครับ มา ขอแค่กินฮิตเยอะๆครับ พี่กีร่วงครับ ใช้ skill ผิด โอ้ skill นี้กินแค่ครั้งเดียว ร่วงไปครับ 48,000 ครับ โคตรแรงเลย I will storm ดวงตาแห่งพายุ กินฮิตเยอะมาก ยะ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  เดี๋ยวขอใช้ skill ของริปโป้ก่อน แม่ง เดี๋ยวมันจะตายแล้วประเด็น เวอร์พาวโอ้โห ฮิตยังไม่ลดนะครับตอนนี้ ริปโป้จะไปครับ รีบใช้ skill ของริปโป้ก่อน skill นี้กิน4ฮิตหรือเปล่าวะ มาครับ โอเค โดดริปโป้ด้วย พอดีเลย buff ริปโป้หมดยังครับ ยังไม่หมดนะ เหลืออีกนิดหน่อย โอเคครับ skill นี้กินไปหลายฮิตอยู่หมดไปยัง โอเคครับ ตัวกลางหมดละ พุกกี้หมดแล้ว พุกกี้หมดแล้ว skill นี้ครับ โอเค กินหลายฮิตอยู่นะ ก็มีอยู่แค่นี้ skill หมดแล้ว มาครับ พลังขึ้นเตา ด่านวันนี้มันชิวเว้ย โอเคครับ skill พี่กีไปอีกรอบนี่คงจะตายหมดแล้วล่ะ มาครับ I will storm โอเค หมดครับ จบครับ 285 ครับ เนี่ยครับ ถือว่าดันวันนี้ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดมีซอมบี้ ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดมี พี่ไปหลงอีกตัวนี้คือแบบสบายสบายเลยดันวันนี้ จบแล้วกับเงิน 400,000 ครับ โอเค ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมขอไปดูวันพรุ่งนี้หน่อย แต่วันพรุ่งนี้มันจะไม่มีบอกนะ พรุ่งนี้มันจะไม่ใช่ดันแบบเนี้ยเนาะ มันจะไม่ใช่ปุกกิอารีอะไรเงี้ยเนาะ ก็อาจจะยากนิดหนึ่งก็รอชมเลยว่ามันจะยากแค่ไหนเว้ยอีดัน พี่บ้าพี่บอลน่ะ โอเคครับ ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันสำหรับ Channel SOLAYE นะจ๊ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。